เอาครับ ครับคลิปนี้เดี๋ยวจะ พอดีมี FC ให้ช่วยมา ถ่ายสาย PC 200-6 นี่นะครับ ตัวแรก ที่ว่าผลิตในประเทศไทยว่าเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนแพคอนโทรลแล้วต่อยังไงนะฮะ อ้าวคลิปนี้ก็เลย EP นี้ก็จะพามาดูนิดนึงครับ เริ่มจากเครื่องเลยฮะ หม้อน้ำตัวเดิมนะครับ ทรงเดิม นี่ครับพัดลม ตัวเดิมครับเครื่องตัวนี้ จัดฮิโน่มาใส่นะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ ท่อไอเสีย ยกขึ้นบนครับ ยกขึ้นบนแล้วก็ท่อ AD นี่โค้งลงมาที่เดิม วางแล้วก็กว้างขวางดีฮะ สำหรับไอ้ตัวนี้ก็ใช้ได้เลยครับ ถ้าฮิโน่นี่ก็เริ่มจาก 6C นี่ก็ได้แล้วครับ 6C 7C นี่ถือว่าโอเคแล้ว ครับ นั่นแหละฮะโครงสร้างของเครื่องยนต์ฮะ เดี๋ยวจะพามาดู สายสัญญาณ ปั๊มไฮดรอลิก ก็ นี่เลยครับ สายสัญญาณปั๊มไฮดรอลิก เดี๋ยวจะให้ดูฐานที่เราติดตั้งครั้งก่อนนะฮะเห็นไหมฮะ แท่นเครื่องเอาไว้ที่เดิมเลยครับ แต่ปั๊มไฮดรอลิกจะยกสูงขึ้นมานิดนึงครับเนี่ย แท่นเครื่องเราจัดไว้ที่เดิม หัวหมูนะฮะแปลงใส่เข้าไป ไอ้ตัวนี้ก็ต้องต่อขึ้นมาหน่อยหนึ่ง นะครับ จะไล่ให้ดูสายสัญญาณปั๊มไพลอตนะฮะถ้ารุ่นนี้ก็จะเห็นว่ามีอยู่3ทางนะครับ3เส้น เริ่มจากตัวล่างสุดครับตัวล่างสุดนี่เป็นสายไหลกลับนะครับ สายไหลกลับ เราสามารถต่อเข้าถังได้เลยฮะ สายไหลกลับสายถัดมาเส้นที่2เส้นที่2ก็เข้านั่นเลยฮะ เข้ามาที่สัญญาณ นี่ฮะ สี่เหลี่ยมนี่เลยครับโซลินอยด์ตัวล่างครับ ด้านหลัง สำหรับตัวบนนี่ เข้ากองครับเป็นตัวส่ง ผ่านกองแล้วก็โน่นเลยฮะ เข้าตัวรวมสัญญาณไพลอตไปเลย โอเคสำหรับท่อดูดก็นี่ส่งมา ไม่มีอะไรซับซ้อน ต่อมาถัดเข้ามาเป็นสาย regulator นะครับมีเส้นเดียวครับเส้นอื่นอุดไว้เลย ถ้าสูตรของค่ายนี้นะฮะ ตัวล่างตัวกลางครับ ส่งเข้าไปโน่นฮะแพ control โอ้นะฮะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกทีว่าเข้าตรงไหน ไอตัวหน้าก็เหมือนกันนี่แหละครับ ตัวหน้าก็จะเห็นมันจะอยู่ข้างบนเนาะ นั่นแหละครับอยู่ข้างบน วิ่งเข้าแพ control เหมือนกัน เส้นในนี้ก็สายไหลกลับครับสายไหลกลับจากถังครับ เกตเดน เข้าถังไปเลยถ้าไม่ใส่ข้างในก็เอาจุดนี้ก็ได้ฮะ จุดนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน สายเมนก็ต่อไปธรรมดาครับหน้าหลัง โอเคนะครับ เอาแบบง่ายๆเลยฮะนี่ฮะ ทวนอีกทีนี่ สัญญาณ เข้ามาชุด solenoid regulator ออกไป2เส้นล่างกับบน อ้าวก็จะพามาดู สายสัญญาณนะครับ ก็จะเห็นว่าเส้นใหญ่เนี่ยเราก็จะแบ่งออกไปเข้าทีละอย่างก็แพรใครแพรมันนะ อย่างตัวนี้ก็มาเข้าลูกหลัง ยิงมาเลยฮะเข้าลูกหลัง ก็ใส่ที่เดิมเหมือนกันเดิมเลยครับ นี่ฮะ อีกตัวหนึ่งก็เข้านี่ ปั๊มลูกหลังตอนนี้ผมเอามาไว้ที่ด้านซ้ายนะครับ ปั๊มลูกนอกผมมาไว้แพด้านขวา นะฮะ เราก็จะเห็นว่านี่ครับ สายสัญญาณปั๊มไพลอต ที่ควบคุม regulator นะครับ ไอ้ที่จะเข้าเราก็ แค่ตรงนี้เองครับ นี่แหละครับ นี่ครับ อยู่ด้านบนสุดครับ เหมือนสายสัญญาณเดิมๆของเขานั่นแหละครับ อันนี้ก็อยู่บนสุดเหมือนกันลูกใครลูกมัน โอเคนะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะครับ แล้วก็ต่อ อันนี้สัญญาณจาก control มือ ก็เดิมๆนะครับเราก็ไล่ไปว่าจะเอาสัญญาณจาก ตัวไหนเข้าอุปกรณ์อะไร นี่ฮะ ก็ถือว่ากว้างขวางดีนะครับไอตัวนี้ติดตั้งมานานแล้วนะครับเนี่ย ถ้าจะนับปีก็ร่วม10 ปีแล้วก็ถือว่าเป็นแพ control ที่ดีนะครับ แพ control แบบนี้นะฮะ ก็มีใช้กับรถหลายรุ่นนะครับนะ ซัมซุงแดวูอะไรพวกนี้นะครับซูมิโตโม่อะไรอย่างนี้นะฮะ ใส่กันได้หลายอย่างนะ ก็เลือกเอามาใส่ได้เลยครับ นี่ฮะอย่างตัวนี้ก็จะมีสายมาให้เรียบร้อยครับ เห็นไหมครับ นี่แป๊บจะมีมาแล้วนะครับเราแค่มาต่อเข้า อย่างนี้ของแขน ของมุ้งกี เราก็แค่มาต่อเข้าไปเองครับต่อง่ายครับ ตัวนี้ต่อง่ายครับถ้าใครสนใจอยากเปลี่ยนก็ จัดได้เลยนะครับ นี่ฮะ ขาวแดงนี่ก็ของซูมิโตโม่แหละครับ เดิมๆนะครับหรือใครจะชอบ แบบใหม่ซัมซุงก็มี ต่อตรงเข้าตรงนี้เลยก็ได้ครับถ้าไม่ใช้แป๊บ เพราะดูจากอายุการใช้งานก็ถือว่าโอเคเลยฮะยาวนานเลยตัวนี้ ตัวเดินก็นี่ครับเป็นคันชักคันส่งสบายเลย ปรับแต่งได้ รับสายที่เข้าจอยนะฮะเห็นไหมฮะ เรายกแพมาวางเนี่ยก็จะต่อได้ง่ายเลยครับ นี่ครับ ต่อสายเข้ามาเลยครับ สองเส้นนี้ ฝั่งนี้เห็นไหมฮะตัวเดินเนี่ย มีมาไว้เลย นะครับแล้วก็ต่อเข้า ข้างล่างได้เลย สบายครับ ถ้าใครมีปัญหาจุกจิกเรื่องปั๊มเรื่อง แพ control เดิมๆนะครับ อยากเปลี่ยน นี่แหละครับ เอาของตัวนี้มาใส่เลยเนี่ยแจ๋วเลยฮะ
ไปประชุมสภา
นั่นก็สภาพเครื่องนะฮะ
ไปประชุมสภาแล้ว
ยกสูงขึ้นมาไว้ได้เลย
บ่หูไปเดี๋ยว
นี่ฮะ
ไปประชุมสภากับลูกสาว
โอเคนะครับสวยงามตามท้องเรื่อง
แล้วมันอยู่ไปใส่บุ
ถือว่าผ่านเลยแหละครับสำหรับแพ control ตัวนี้ นะครับ ทำมุมกว้างให้ดูนะครับ สายไล่ง่ายครับ ไม่ซับซ้อนเลยนะนี่ครับถ้าเอาแพชุดนี้มาใส่ เห็นไหมครับ ลองไปเลือกดูนะครับ ที่ร้านเชียงกงกรุงเทพมีเยอะฮะของซูมิโตโม่ก็ได้ ของซัมซุงก็ได้ของแดวูก็ได้ แต่ถ้าเป็นตัวนี้ก็ สบายเลยครับ ใส่มานี่10-15 ปีแล้วนะครับเนี่ย เครื่องนี่ แต่ปั๊มไอ้ตัวนี้นี่เปลี่ยนเป็นลูกที่2แล้วนะครับเพราะว่าลูกแรกเนี่ย ใช้ของเก่านอกใช้มาได้ร่วม10 ปีนะฮะ ตกมาปีนี้ก็เลยไม่ซ่อมแล้วครับยก ลูกใหม่ราคาเท่าไหร่เองฮะ40,000 กว่าบาท เอามาใส่ได้เลย โอเคนะครับ เดี๋ยวก็จะปิดคลิป EP นี้ตรงนี้ นี่แหละฮะ สายต่างๆนะครับที่ต่อเข้าไป โครงสร้างสาย ดูกัน ง่ายๆไปเลยแล้วครับ ทำเองได้ครับเจ้าของรถ นี่ครับ ใครทำที่หลังก็จัดวางได้สวยกว่านี้นะครับ <laughs> อันนี้ฉบับบ้านๆครับฉบับบ้านๆฉบับบ้านๆนะแบบ เรียบง่ายไปเลยฮะ ความสวยงามอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ โอเคนะครับ ขอบคุณ FC ทุกคนที่ติดตามนะครับ ทีมงานค่ายสอสังหาร ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผม